ที่ตัดสินใจเลือกโครงการนี้อย่างแรกเลยนะคะ ชอบถนนที่กว้างมาก ที่ดินขนาดใหญ่และบ้านหลังใหญ่ ภายในตัวบ้านเพดานสูง และที่สำคัญคือมีสระว่ายน้ำส่วนตัว และมีเลคอยู่หน้าบ้าน ซึ่งถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีเลยค่ะ
ทีนี้พอซินแสรู้ว่า ซื้อบ้านด้วยก็เลยเชิญท่านมาดูด้วยท่านก็มาดูแล้วก็บอกที่คือดีทุกอย่างจริงๆซินแสเนี่ยดูบ้านมาเยอะไม่ได้ดูในเรื่องทิศทางโอเคแล้วหรือวัสดุก่อสร้างบอกว่าดีมากคือถ้าเทียบกับโครงการอื่นแล้วอะที่นี่ดีให้ของค่อนข้างดีมากที่มันตอบโจทย์ผมแล้วก็หลายๆอย่างคือห้องมันค่อนข้างเยอะแล้วมีห้องผู้สูงอายุซึ่งคุณแม่ผมมาม้าผมเนี่ยอายุก็ประมาณ75แล้วจะมีห้องผู้สูงอายุซึ่งไม่มี step บ้านผมมีอยู่ประมาณ10กว่าคนนะครับห้องที่นี่เหมาะมาก <laughs> ค่อนข้างเยอะฮะ
เพราะว่าที่นี่จริงๆก็คือสามารถรองรับสมาชิกในครอบครัวที่แบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่ๆได้เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนหลายๆ gen ที่มาอยู่รวมกันเราก็เลยต้องคิดตรงนี้ขึ้นมาให้ support generation ที่จะมาอยู่รวมกันในบ้านหลังนี้ค่ะที่นี่จะเป็นพูลวิลล่าสไตล์ modern luxury โดยแท้จริงเลยนะคะเพราะว่าด้วยสถาปัตยกรรมภายนอกที่เป็นสไตล์ของโมเดิร์นอยู่แล้ว